เดี๋ยวกูตายไม่มีใครช่วย
กูทิ้งกล้องก่อนกูใช้ motion
เสียงประตูแล้วเนี่ย ประตู
ป่ะ
เหรอพี่เขาไปทางนู้นนี่ทำไมประตูตรงนี้เปิดอ่ะ ชิบหายแล้วห้องนี้ชัวร์
เขาเดินวนหรือเปล่ามึง นี่ไปไหน
เดินวนที่ไหนมันไม่มีทางเชื่อมกัน ข้างนอก
พี่เราโคตรลูกผู้ชายผู้ชายสามคนเลยผู้หญิงคนเดียว
ยุคนี้ผู้หญิงแข็งแกร่งผู้ชายครับ
มีอะไรบ้างอะ quest อะ
เอากางเขนไปด้วยแล้วกัน
เห็นผีป่ะใช่ไหม EMF ต้องกูแล้วแหละ EMF
มี quest EMF แล้วก็เห็นผี
motion sensor
แล้วก็ motion sensor motion sensor มีใครใช้เป็นบ้างครับผมใช้ไม่เป็น
ผีชื่ออ่านว่าอะไรเนี่ย อ่านไม่ออกแล้วเนี่ย อ่านออกแต่ทอมสันในชื่อหน้ากูอ่านไม่ออก
พาทริเซีย พาทริเซีย
พาทริเซีย
พาทริเซีย
จะไปทางไหนกันครับ จะไปเป็นกลุ่มหรือว่าแยกหรือว่าเป็นคู่
เอาไงดี
คู่ก็ได้มั้ง
เดี๋ยวผมมาดูนะ โอ้โห ไปคือชั้นแรกมันไม่มี มันคัทเอาท์อยู่ไหนก็ไม่รู้อะ
ก็ชั้นแรกเปล่าวะ
อ๋อคัทเอาท์อยู่ห้องนี้ โอ้โห อันสเล็กเลย
ต้องแยกมันคู่ต้องมีเว็บใช่ไหมเดี๋ยวกูเอาประหลอดไป
ใช่
ผีเดี๋ยวนะผีล่าคนเดียวหรือผีล่าหมู่ ผีล่าเดี่ยวด้วย เพราะฉะนั้นไปเป็นคู่กันดีกว่า
พาทริเซียทอมสัน
พาทิเซียคอมอะไรนะ
ฉะนั้นผมไปทางซ้ายแล้วกัน
พาทิเซีย
พี่ลิศโอเคไหมเนี่ย
<laughs>
กูไม่ใช่กูไม่ใช่ มีอะไรบ้างวะ
มากูดิวุ่นอยู่ไหนเนี่ย
กูอะไรไปดีวะ
เอาอะไรก็ได้เอากล้องไหมเดี๋ยวกูทิ้งให้
กล้องถ่ายรูปอ่ะไม่กูกล้องวิดีโอมา
โอเค เยี่ยม
แล้วก็ประหลอดวัด มันคู่ก็ไปไหนกันวะ
เข้าไปห้องน้ำกันเราไปตรงนี้กันดีกว่า
แยกเอ้าพี่ลิศเข้าไปนู่นน่ะเห็นปะ ทางนู้นน่ะ
อะไรครับ
เนี่ยพี่ผู้หญิงเข้าไปตรงนู้นน่ะแต่คนเดียวเลย
ผีล่าคนเดียวนะ
เดี๋ยวผมไปกับเพื่อนผมก็ได้
โอเคครับ
ไปจ้าเจอกันแล้ว motion sensor ล่ะ พูดไม่ชัดพูดไม่ถูกเลยนะ
กูไม่รู้มึงทำไงวะ
ห้องน้ำไงไปห้องน้ำ
อะไรคือ motion sensor วะ
ไอ้สีขาวไง
นี่ไงสีขาวอ๋อใช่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 
อย่าให้กูยืนคนเดียวนานนะเว้ย เดี๋ยวกูตายไม่มีใครช่วย
กูทิ้งกล้องก่อนกูใช้ motion
เสียงประตูแล้วเนี่ย ประตูเปิด
ป่ะ
เหรอพี่เขาไปทางนู้นนี่แล้วทำไมประตูตรงนี้เปิดอ่ะ
อืม
ชิบหายแล้วห้องนี้ชัวร์
เขาเดินวนหรือเปล่ามึง นี่ไปไหน
เรื่องวนที่ไหนมันไม่มีทางเชื่อมกัน ก็มีนี่หว่า
เดินไปไหนใช่ไหมกูเบลอไปนะ
ห้องน้ำเนี่ยตรงที่เราเล่นตอนนั้นอะเนี่ยแถวนั้นแหละ เปิดเลยเปิดเลย ต้องหา มึงเอาที่วัดอุณหภูมิมี quest เหรอที่วัดอุณหภูมิอะ
Give us a sign.
มีเควส มึงได้ยินเสียงเขาอยู่วะ
ก็ได้ยินนี่เขาอยู่ฝั่งตรงข้ามห้องเราเนี่ย เขาอยู่ฝั่งนู้นนะ กูบอกว่าไปห้องน้ำไม่ใช่ฝั่งนี้
พี่ผู้หญิงไม่อย่างเงียบไป
เขา
แต่พี่ผู้ชายโอเคใช่ไหม
ไม่รู้ เออโอเคเขาพูดอยู่ อย่างเราก็คุยกับเราอะก็โอเคมันจะไปไหน เนี่ย
Give us a penis นะ
กูบอกไปห้องน้ำห้องน้ำอยู่ฝั่งนู้น
ไปไปไปมีประหลอดวัดไข้เนี่ย ตูนมันไปดูหนัง
วัดไข้ไข่
ทีนี้มันจะมาบอกกูว่ามันไปดูหนัง
เหมือนมันเห็นว่ามึงออนแหละมันเลยพิมพ์มา
นี่เป็นไง เฮ้ย
แหละมา
มามึงออนทั้งวันมันไม่มีหมามึงเหรอ
ไม่กูตัดห้ามรบกวนไว้แล้วกูก็ใส่คำว่าอย่าเสือกรบกวนกูนะไอ้สัส
ใช่นะ
เออ เสียงอยู่ใกล้ๆเลยเขาอยู่ไหนนะ เขาก็พูดใส่เราอยู่นะ
Give us a penis. Penis.
เสียงประตูหลอนๆไปเปล่าวะ <laughs> กูรู้สึก
Patricia.
เฮียกูได้ยินเสียงกูได้ยินเสียง อยู่แถวนี้แหละ
Patricia.
ชั้นสองไม่ก็ห้องหน้า กูรอกูด้วยกูไม่กล้าอยู่คนเดียวแบบนี้กูไม่ชินว่ะ กีบาราไซ เดี๋ยว มึงจะดึงเข้าหรือมึงจะดึงออกหรือยังไง
Give us a pee pee boo boo.
อ๋อเสียงหายใจมึงนี่เองกูนึกว่าเสียงผีโหย
มึงทางนี้ไม่ใช่เหรอ
อ๋ออ๋อเจอแล้วค่ะ ห้องอยู่ ทาง
ตรงไหนครับ
ขวา มี freezing นะ
ชั้นสองเหรอครับ เอ้ยชั้นแรกเหรอครับ
เดี๋ยวเราวาง
ดูในแผนที่ดูในแผนที่มาดูแผนที่
ไว้หน้าห้องนะเดี๋ยวเนี่ย ห้องนี้ห้องนี้
เขาไม่ได้อันนี้ไปหรือเปล่า
เดี๋ยว
เออ
โอ
ตรงไหนค้รับเนี่ย
ติดลบเลย เพราะฉะนั้นวางกางเขนก่อนละกัน
ตรงไหนกันครับเนี่ย
อ๋อเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับกูตรงไปหันซ้ายหันซ้ายทางซ้าย
เดี๋ยวไปรับครับ
ทางซ้ายจากหน้าประตู
ตรงใกล้ๆนี่เลยครับ ชั้นใต้ดิน
ชั้นใต้ดินใช่ไหมโอ้ชั้นใต้ดิน
เออเดินตรงไปเลยมันมีทางลงอยู่ด้านหน้า มีทางแยกปะ ถ้ามีแยกก็
มีกูเจอแล้ว
ถูกแล้ว
ไปเอาของก่อนก็ได้ครับ
มีอะไรให้เอาอีกอะ
กู motion sensor ไปติด
โอเคเยี่ยมเลย เดี๋ยวกูไปเป็นเพื่อนเดี๋ยวแตก
อะไร
เป็น ถ้ากูแตกอะไม่เป็นไรกูสบายใจแต่ถ้าไม่แตกอะคือจบ
ไอ้เหี้ย ไฟใครวะ ห้องไหนวะห้องชั้นใต้ดิน
ชั้นใต้ดินก็ทางนู้นทางลงอยู่ตรงนี้ ทางลงตรงนี้
ใครไม่ออกวะ
ไม่รู้ Discord มึงมั้ง สุดทางปะวะชั้นใต้ดินน่ะ
น่าใช่ละ
เล่นงี้ก็หลอนเลย
แม่งเขาเดิน กันเร็วอยู่นะ
ใช่
จำได้อยู่นั้นมันมีบันไดตรงนู้น
สุดทางอ่ะถ้าใช่นะ
เขาบอกว่า freezing ใช่ไหม
ใช่ freezing กูตอบก่อนเลย โอเค อย่างน้อยถ้าไอตัวมาเล่นด้วยมันจะไม่เงียบเลยไอ้นี่กลัวกลัวทุกอย่าง
<laughs> มาจริงฮัลโหล
มาจริงก็เฮียอะไรอะโกวี่บอท
คุณเช็คใช่ไหม
เออกูเช็ค ไหนว่าทางลงพี่เขาหลอกเราป่ะ ไม่เราอะเดินผิดเปล่า
เราเดินผิด
มึงก็นำมาซะ
ห้องไหนวะห้องชั้นใต้ดิน
ชั้นใต้ดินก็ทางนู้นทางลงอยู่ตรงนี้ ทางลงตรงนี้
ใครไม่
โอ้
เออ ผมหลง
ไม่หลงตรงไปตรงไปเจอทางออก
เอ็นไฟละ
นี่ครับอยู่นี่เห็นไหม
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
โอเคโอเคครับ
ตรงนี้เลย
เดินอ้อมตะไกลเลยเว้ย
เห็นยัง
น่ากลัวจริงๆหอมจริงๆหอมจริงๆ
มันใต้ดินตรงไหนวะ
<laughs> ห้องนี้เหรอใช่ตรง
ไอ้นี่เลยครับชั้นใต้ดิน
เนี่ย EMF ขึ้นปะวะ
ไม่เห็นใต้ดินเลยแต่ ลบลบเลยวะ
Spirit Box อะ โยน EMF แม่งเลย
มี motion sensor
เขาไม่เอา Spirit Box มานี่หว่า
เอาเจมส์ไปกับกูก็ได้ปะ อยู่ใกล้ๆเลยนี่หว่า
อยู่ใกล้เลย
ทำไมเดิน
ใต้ดินตรงไหนวะ เอ้ตรงมาเลี้ยวซ้ายใกล้ๆนิดเดียวเอง
อ๋อนี่ไงตรงนี้มีทางลงใต้ดิน
อ๋อ
พูดถูกแล้วแหละ
แล้วกลับ ตรงมาน่าจะเลี้ยวซ้าย หรือขวาวะ
หรือกูหลงวะ นี่ตรงนี้ หรือเปล่าวะ
ไม่เราเพิ่งเดินมาจากทางนู้นไม่ใช่เหรอ
ไม่มีตรงนี้ตรงนี้ถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้ว หรือเปล่าวะ
อ๋อใช่ใช่วุฒเดินตรงไปเลยตรงไปเลย
หลง
ไม่ใช่ตรงนั้นถอยกลับมาก่อนถอยกลับมาก่อน
เฮ้ยเชื่อกู
ตรง นี่ไงตรงที่กูกำลังมานี่ไง ใช่ด้วยใช่เออตรงไปก็ถูกแล้ว ทางมึงก็ถูกแหละ
เออพี่รถอยู่ไหน นี่ใช่ไหม
ตรงที่มีไฟห้องที่เปิดไฟไว้อะ เดินมาก็เจอเลยตรงที่มึงตรงไปเมื่อกี้
พี่เราหลงหรือเปล่าเนี่ย หลง
เดี๋ยวนะ <laughs>
เลี้ยวขวาในบ้านเลี้ยวขวาในน่าใช่เฮ้ยนี่นี่นี่เลี้ยวขวานั่นแหละ เลี้ยวขวาเดินตรง
อ๋อ
เก็บไปดิ
ตกใจเงาดูว่าตัวอะไรวิ่งผ่าน
Spirit Box Spirit Box
ขวานี่ป่ะ
เกมนี้จะน่ากลัวกว่านี้ถ้ามีตัวอะไรวิ่งผ่านนะ
โอ้ frame rate ตก
ใช่ใช่เฮ้ยกูกูรู้ว่าเออน่ามันน่าจะทำแบบซาวแบบ
สายเฟก
เสียงเปียโนอะไรอย่างงี้หลอนๆอะไรเงี้ย
แต่ว่า โดย ดูจากหน้าตาตัวละครแล้วก็น่าจะทำยังทำไม่ได้
นะ
ใช่ดูจากท่าเดิน
ต้องแก้โมเดล
การวิ่ง
ต้องแก้โมเดลก่อน
motion sensor นี่ใช่สีขาวป่ะ
มีกดออฟครับมีกดออฟ
กดออฟ
อ๋อโอเค กูไม่เคยเห็นกดออฟเลยวะ
เข้าสมุดไปวางแล้วใช่ปะ
เหลือ Phantom Mare Yurei ครับ
Phantom แม่
Mare จะโจมตีในความมืดถ้าจะไม่ผิดแต่ว่าก่อนหน้านี้ที่เราเดินมามันมืดตลอดทั้งทางเลยมันไม่ตีเรา แสดงว่า
มี Ghost Orb นะคะ
อาจจะแอบอยู่
ครับผม
มีใครใช้ motion sensor เป็นไหมครับ
ใช้เป็นอยู่ครับเอาไปแปะไว้ฮะเดี๋ยวมันก็โผล่เองนะ
สีขาวป่ะใช่ป่ะผมแปะไว้หน้า
มันเดินผ่านมันก็
แปะไว้หน้าประตูห้อง
ประตูห้อง
น้ำเงิน
เอาน้ำเงินเหรอ หน่อยเจมมึงกวนตีนกู
ต้องไปแปะไว้ที่นั่นครับพี่ไม่งั้นมันคงไม่เดินแถวนี้แล้วครับ
กูไม่รู้ มันก็เซ็นเซอร์เหมือนกันบอกว่า คนละชนิดนะ
EMF อยู่กับใครครับอยู่ในห้อง
มี ทิ้งไว้ในห้องอันหนึ่งกูเห็นอยู่
อยู่ในห้องครับ
พี่เดี๋ยวบล็อกกันไปแล้วใช่ไหม
Spirit Box อยู่กับพี่เขามั้งไม่รู้เหมือนกันกูถือกล้องพร้อมแล้วนะ
นี่
เดี๋ยวลองอะไรอย่างนี้
นำนะครับผมหลงเมื่อกี้3 รอบ
ผีชื่อแพทริเชียทอมสัน
<laughs> กูมีโอกาสแล้วละ <laughs> กูถือยาวไปด้วยเลย
มึงแตกแดกไป3 ขวดมึงก็ตายมึงอย่า ไม่ให้
ไม่ถ้ากูไม่วิ่งไปชนมันน่ะกูก็ไม่ตาย
ใช่มึงกวนตีนไงไหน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 
เอา
<laughs>
Spirit Box ไปแล้วใช่ไหมครับ
เอา
Spirit Box
มาแล้วครับเอามาแล้วครับมาแล้วครับ
กดเรียกชื่อแม่งเลยท้าทายหน่อย
ผมเอาอะไรไปดี
ล็อกของล็อกของ
พอที่เจอทอมสัน มึงเตรียมแชร์นะ
เตรียมแชร์อยู่
ไม่กูบอกว่าอย่างนั่นในหลังมึงอย่างหลังมึงก็ไม่หันนะไงถ้าเกิดผีพิมก็เดินเหมือนกันเจนถ้าเกิดเดินชนใครคนนั้นตายนะเว้ย วิ่งหนีแบบกูจุกแม่งก็ตอนบ้านกูยังจุกได้อะไรเงี้ย
อ๋อ ก็ ถ้าเดินชนตาย แต่ตอนนั้นน่ะกูอยู่หลังมึงอ่ะ มันพุ่งมาหากูได้ไงวะ หรือ teleport มาเงี้ย ตัวกามลั่น
ไม่ได้ โฟกาลัน
เยี่ยวเยี่ยวเยี่ยวกีบาราไซ
ผี alone นะคะ
ผีโลน ก็ดี
ผีโลน ผมก็โลนเหมือนกันครับ
เฮ้ย
เป็นไงเป็นไง
ถ้าเกิดกูอยู่มุมเนี้ยกูตายแน่เลยงั้นกูต้องอยู่ที่กว้างๆเอาไว้จุกได้
โอ้โหอโลนเว้ย ห้องนี้ เออต้องมีผู้เสียสละครับใครอยู่ในห้องนั้น
กูไม่อยู่
เดี๋ยวผมติด motion sensor ไว้ข้างนอกแบบเผื่อมันจะต้องเดินผ่าน
นี่เอาตัวรอดก่อนเลยให้กูอยู่คนเดียวว่างั้นเถอะ <laughs> ทำไม
มี
กัน
เฮ้ยเราลืม book writing หรือเปล่า
นี่ครับวางไว้โต๊ะนะ
อ๋อโอเค
เอ้ยเขียนแล้ว
โอเคโอเค go writing ว่ะ
เอากล้องมาครับ
อะไรเนี่ยยูเรีย
ยู
ถ่ายเลยถ่ายเลย
เรยูเร
ยูเรีย ใครก็ได้ต้องตายอ่ะให้กูถ่ายรูปอ่ะเพราะกูมีกล้องกูมีกล้องกูตายไม่ได้
จริงเราออกเลยก็ได้ฮะหรือว่าจะทำ quest ที่เหลือต่อ
กูต้องถ่าย นี่เอาตัวรอดก่อนเลย
ยูเลจะล่าผีล่าคนที่ sanity น้อยที่สุดครับ
กูน่าตบตอนเด็ก
<laughs> นี่กูถือมา <laughs> บอกเลย
Show yourself. Show yourself, please.
มันชื่ออะไรแล้วนะ
พาทิเชีย
พาทิเชีย
ผีชื่ออะไรนะคะ
พาทิเชียครับ
พาทิเชียซัมสัน
Patricia. Can you show yourself?
ต้องมีคนในห้องคนเดียวออกไปดีกว่า
เปิดประตูไว้แล้วก็ให้ใครอยู่ในห้องอ่ะแล้วกูจะอยู่หน้าห้อง
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้แอบมาห้องนี้ ถ้าเกิดไม่ไหวเดี๋ยวพี่ป๋องส่งทีมงานเข้าไปนะครับ
<laughs> ส่งไอโอมมา
เดี๋ยวไปอยู่ห้องตรงข้ามก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเราขอเรียกผีกัน
พี่ป๋องจะอยู่ห้องข้างๆเป็นกำลังใจ
เจมงออกมางออกมา
กล้องไว้
เดี๋ยวพี่เขาจะเรียก
เดี๋ยวนะห้องนี้มันมีกระจกนี่
มึงทิ้งกล้องให้เขาสิ
ผีมันจะไม่เห็นเราเหรอถ้าเราซ่อน
เดี๋ยวขอกล้องหน่อยขอกล้องหน่อยอันหนึ่งอ่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ทำค่ะ
น่ารักนะเนี่ยเราเนี่ยนี่
Patricia.
ไอ้สัส
ต้องส่องไฟให้พี่เขามองเห็นข้างนอก
พี่เราโคตรลูกผู้ชายผู้ชายสามคนเลยผู้หญิงคนเดียว
ยุคนี้ผู้หญิงแข็งแกร่งผู้ชายครับ
แน่นอน
<laughs> สตรองสตรอง
Do something. Patricia. Give us a sign.
เดี๋ยวกูเปลี่ยนตัวเขาก็ได้รู้สึกว่าสำเนียงเขาไม่ได้ไม่ทันหูกูเลยอะ
Okay.
อะไรคือโอเคโอเค พี่เขาว่าอะไร
คนเหมือนผมเห็นคนถือขวาน
Turn on the light please.
เดี๋ยวผมไปอยู่ทางเดินเดี๋ยว
มีกล้อง
อุ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มาละ
มาละ
เฮ้ย
โดนผีหลอกถ่ายรูปผี
ไหวไหมครับพี่ป๋องส่งทีมงานมา
ปองทำงานมาแล้วครับ
ทีมงานคุณภาพมีใครจะแทนไหมผมแทนได้นะ
อยู่เร็วห้าวะห้า
เวล5แต่มันเต็มแล้วนะ
ใช่ป่ะเวลห้า
5นะตะกี้นี้
เกือบ5หรือว่า5เท่าไหร่นะพี่
ได้รูปไหมครับ
ไม่ได้
ก็ได้
ไม่ได้เหี้ยเลย
ได้มันได้นะมันเขียนว่า ghost แล้ว
อ๋อ ghost แปลว่าก็ได้เหรอ
มันเขียนว่า ghost แล้วนะแต่ว่าได้แล้ว
ไหมครับหรือว่าไง
ภารกิจมีอะไรบ้างผมจำไม่ได้เลย
เรามีใคร
เดี๋ยวมี motion sensor ด้วย
ได้ยินครับได้ยิน
ก็เหลือ
มีใครได้พูดไหมตอนเนี้ย
เหลือ motion น่าจะมี motion sensor ที่ยังไม่เสร็จผมยังไม่เห็นเลยว่ามันเดินผ่าน
อ๋อโอเคอ๋อเราได้ติด motion อ๋อติดแล้วเนาะเดี๋ยวลองติด
ติดแล้วผมติดแล้วผมติดหมดแล้ว
Yo Patricia show yourself.
motion เราไปรอบนรถก็ได้นะ
ผมกลัวครับ
ให้กูเข้าไปเป็นเพื่อนไหม
งออกไปงออกไป
ไม่ออกกูจะไม่ทิ้ง
ตอนนี้เราต้องการอะไรพี่ภารกิจ
ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ
มีแค่ถ้าไม่เห็น
นะมี
What the
อุ้ยอุ้ยเด็กผีเด็กพี่ตรงเท้าพี่เลยมันวิ่งเข้าไปหาพี่
พี่มันวิ่ง
ห้องนี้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 เราแอบเมื่อกี้
ไม่ทันแล้วครับแอบไม่ทันแล้ววิ่งมาแล้ว
วิ่งหนีวิ่งหนีวิ่งหนี
วิ่งหนีท่านารุโตะไอสัตว์วิ่งท่านารุโตะ
มึงนั่งวิ่งดิโอ้โหพี่ลิศยังเร็วผมตายเหรอตายปะ
ถ้าเงียบแล้วก็น่าจะตาย
เจม
กูยังอยู่
พี่ลิศอยู่ไหน
ที่ที่ไหนไม่รู้มึงจะเดินไปไหนของมึงเฮ้ยข้างหน้ามีแสง
พี่เดินหาทางออก
ข้างหน้ามีแสงเราต้องไปตรงนั้นเราต้องไปตรงนั้นเราต้องไปตรงนั้น
มีใครตายไหมครับเนี่ย
มีใครตายยังครับ
โอ้โหพี่ลิศอย่างไวพี่ออกรองเท้ากี่คู่เนี่ย
ไม่ไหวแล้ว
พี่ลิศอย่างไว
ขนาดไม่ย่องนะเนี่ย
ผมไม่น่าพูดเลยตามพี่ผู้ชายไปไม่หันมาผมเลย
เฮ้ยภารกิจเสร็จหมดแล้วครับภารกิจเสร็จหมดแล้วครับ
เชี่ยโดบยาแป๊บ <laughs> 70เลย
ผมต้องไปทางไหนบ้างครับดูให้หน่อย
ให้ดูแบบนั้น บอกเขาดิ
เดี๋ยวผมดูให้พี่ ตรงมาเลยพี่ตรงมาให้สุดทางเดินเลยพี่ตรงไปให้สุดเลยแล้วก็เลี้ยวซ้าย
เนี่ยครับ
ใช่ตรงมาให้สุดเลยพี่เจอกำแพงให้เลี้ยวขวา แล้วก็เจอเลยพี่
ไปรับทีมงานก่อน
รับทีมงานเดี๋ยวแตกหน้าประตู
ทำไมผมไม่ปางเขตไปนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีนี่เลย
สวัสดีครับผู้เสียสละ เห็นพี่อลิสป่ะพี่อลิสนี่วิ่งคนแรกเลย
ประเด็นคือผมอยู่หลังผีไง <laughs> มันทางตันมาดีไงแต่โชคดีมีคนมันตามพี่ผู้ชายไปคนหนึ่งอ่ะ
มันตามผม
พี่ผู้ชาย
เลยรอด
พยายามวิ่ง
แล้วอยู่ดีมันก็หันมาหาผมเนี่ยเลย
โอเคไปกลับยังหรือว่าไงต่อ
กลับเลยครับกลับเลยครับไม่มีอะไรต้องอยู่แล้ว
สีเขียวนี่คือที่อะไรวะ
ไม่รู้เคมอบอกไปแล้วว่าเคมอเอาไว้ระเบิดผี
หรือว่าถ้ามันนานกว่านี้ผมน่าจะหลงทางเลย
ผู้หญิงไม่พูดเหี้ยอะไรเลย
เขาเขินแล้วป่ะ
ทวิสตรีมเมอร์
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
โอ้ได้200เยี่ยมไปเลย
200 บาท
โอ้ยเดี๋ยวเยอะอยู่เลย
คุ้มค่า คุ้มค่าของการ
นี่ผมถ่ายผีติดด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิด
เห็นจะๆเลย
นี่ตอนผมวิ่งเลย ตอนผมวิ่งเลยผมเห็นเลย ตอนผมวิ่งเนี่ยมันตามผมอย่างนี้เลย
เหมือนมันไม่
ถ่ายแบบไม่อั้น
นะพี่หรือเปล่าลองดูชัดๆแล้ว
มันก้มอยู่
เราไป ตั้งค่าเกมกันนะ
ครับ
โอเคครับ